สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการใช้ Recommendation ในบัญชี Google Ads นะครับ เหตุผลที่ผมจะมาเล่าเรื่องนี้ก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสได้coaching ผู้ประกอบการหลายสิบท่านนะครับ เป็นโครงการโครงการหนึ่ง แล้วมีคำถามเกี่ยวกับการคำแนะนำหรือ Recommendation ในบัญชี Google Ads ผมคิดว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจ และจะช่วยทำให้การยิง ad บน Google ของคุณเนี่ยดีมากขึ้น เพราะแล้วสมัยใหม่เนี่ย Google เขามี AI มาช่วยคุณในการแนะนำด้วย แต่พอแนะนำเสร็จบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าคำแนะนำหมายความว่าอย่างไร และคุณจะต้องทำอย่างไร ก็ผมเลยทำเป็นวิดีโอตัวนี้ครับ เอาแบบไม่ยาวมากหวังว่านะครับ ลองมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมเปิดบัญชี Google Ads ให้คุณดูก่อนนี้เป็นบัญชีของผมนะครับ ผมทำโฆษณาอยู่หลายตัวมีทั้ง Search มีทั้ง Performance Max เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ recommendation หรือคำแนะนำมันอยู่ตรงนี้ครับ คุณสามารถจะดูเป็นรายบัญชีก็ได้ เช่นคุณเข้าไปในบัญชี 1 บัญชี คุณก็ดู recommendation ก็ได้ แต่ผมขอดูเป็นรายทุกอันเลยแล้วกันนะครับ ผมอยู่ข้างนอกเลยมี 4 แคมเปญผมดู recommendation ผมจั่วหัวเรื่องก่อนว่า recommendation คืออะไรก่อนนะครับ recommendation หรือคำแนะนำเนี่ย Google เนี่ยเขาเวลาเรารันโฆษณาบน Google Ads ไประยะหนึ่งเนี่ย Google Ads เขามีจะเรียกว่า AI ก็ได้ในการที่จะดูข้อมูลของการยิง ad ของเรา แล้วเขาก็จะออกมาเป็นคำแนะนำว่าคุณควรจะปรับแต่งอะไรบ้าง และในสมัยใหม่เนี่ย Google เขาสามารถจะปรับแต่งให้คุณโดยอัตโนมัติก็ยังได้เลยนะครับ ก็มีทั้งสองอย่างตรงอัตโนมัติก็อยู่ตรงนี้ มันจะมีเรื่อง Auto Apply ถ้าคุณคลิกเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างที่คุณอนุญาตให้ Google สามารถปรับแต่งให้คุณได้ หรือบางเรื่องเนี่ยคุณอยากจะปรับแต่งเอง คุณก็ต้องมาอ่านทีละตัวทีละตัวว่าเขามีคำแนะนำอะไร แล้วเราก็ปรับแต่งตามนั้น ซึ่งถ้าเราปรับแต่งตามนั้นหรือตามเขาเนี่ยก็คือมันเป็นเหมือน best practice ที่ Google เขาแนะนำอยู่เลยนะครับ โดยที่เขาจะมีคะแนนให้ด้วย ปกติคะแนนเต็ม 100%คิดเป็นคะแนนแล้วกันนะครับ สิ่งที่ Google บอกมาคือคุณควรจะต้องอยู่ประมาณ 80%ขึ้นไป เมื่อไหร่ก็ตามที่บัญชีของคุณอยู่ต่ำกว่า 80%ยกตัวอย่างเช่น 70% 60%เนี่ยถือว่าควรจะเข้ามาดูแคมเปญโฆษณาของคุณแล้วก็มีการปรับแต่งนะครับ แต่คราวนี้ในชีวิตจริง ผมเล่าให้คุณฟังอย่างนี้ Google บอกมาหลายคำแนะนำแต่ผมก็ไม่ทำทุกตัวนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าอะไรที่เหมาะสมอะไรที่ไม่เหมาะสม แต่ เวลาที่ผมจะมาเล่าให้คุณฟังในวิดีโอบางทีมันก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าในบัญชีของคุณกับบัญชีของผมคำแนะนำไม่เหมือนกันเลย งั้นผมแค่อยากจะให้คุณ ผมอยากจะมาเปิดให้คุณเห็น แล้วก็เล่าให้คุณฟังในมุมมองของผมก่อน ให้คุณได้คอนเซปต์ก่อน แล้วคุณค่อยนำไปปรับใช้กับแคมเปญโฆษณาของคุณแล้วกันนะครับ คุณเห็นแล้วว่าผมได้คะแนน 85.9%จริง ๆ บัญชีนี้ทีมของผมดูแลน้องในทีมของผมดูแลให้อยู่นะครับก็จริง ๆ ถือว่าดีแหละ ตอนนี้เราก็มาดูว่าเขามีคำแนะนำอะไรบ้าง โดยคำแนะนำเนี่ยดูแบบหมดก็ได้ เขาแบ่งเป็นหัวข้อเห็นไหมครับ เกี่ยวกับ bidding budget ถ้าคุณทำตามเขาจะเพิ่มอีก 9%ถ้าคุณจะดูแค่ bidding budget อย่างเดียวเนี่ยเขาก็แยกออกมาให้เลย มีเรื่อง keyword และ targeting 5%ถ้าทำตามเขาเนี่ยคะแนนจะเพิ่มอีก 5%เลย ก็คือมันจะเริ่มใกล้100เข้าไปเรื่อยๆ แล้วมีเรื่องโฆษณาเรื่องข้อมูลภาษาใหม่หรือเรียก asset ก็ได้ แล้วก็ AI essential นะครับ คราวนี้ลองมาไล่ดูว่าเป็นยังไง สมมุติของผมนะครับเขาบอกว่า you miss conversion because you are limited budget increase your budget can result in more conversion ก็ความหมายก็ประมาณว่าเฮ้ยเพิ่มเงินโฆษณาหน่อยสิ เพราะว่าเงินโฆษณาที่มีอยู่เนี่ยมันหมดเร็วนะ มีโอกาสอีกตั้งเยอะเลย คุณสามารถได้ conversion เยอะขึ้น conversion ก็คือสิ่งที่ผมต้องการ แคมเปญผมเป็นแคมเปญ search ผมทำ search แล้วก็ส่งมาที่หน้าเว็บไซต์ของผม แต่ไม่พอผมเน้น conversion ด้วย conversion ของผมคือคนที่กดปุ่ม Line ปุ่มโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Line ในนี้ด้วย เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยถ้าตอนนี้budget มันโอเคแล้วแต่เพิ่มอีกก็ได้ ในเคสแบบนี้ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยทำตาม Google นึกออกไหมครับมันเลยคาไว้อย่างนี้น้องผมก็ไม่ทำเพราะในหลาย ๆ ครั้งเรามีbudget ที่จำกัด เราคิดอยู่แล้วว่าเดือนหนึ่งเราจะ spend เงินเท่าไหร่ เราก็อยู่ประมาณนั้น งั้นคำแนะนำนี้ผมอาจจะไม่ทำไม่ทำก็จะเปิดคาไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือจะทำให้มันหายไปคุณก็กดว่า dismiss ก็ได้ ว่าคุณไม่ทำในกรณีนี้ผมไม่ทำนะ ผมก็บอกว่า dismiss all คือ อันนี้ผมไม่ทำในตามคำแนะนำนี้ผมมีเงินจำกัด ผมว่าแล้วก็อาจจะให้เหตุผลเขาก็ได้ ผมอาจจะให้ว่า I will do it later ผมก็ dismiss all เห็นไหมครับ มันก็หายไป คะแนนผมก็ขึ้นด้วย แต่มันก็เป็นคะแนนหลอกๆหน่อยว่ามันเป็น 8 92 แล้วภายใน 92 มีบางอันผมไม่ทำแต่มันก็หายไปละ คราวนี้คุณก็ต้องมาอ่านและไล่เรื่อยๆอย่างนี้ในความคิดผม ถ้าคุณ run โฆษณาไประยะหนึ่งทุก 7 วัน หรือทุก 14 วันควรจะเข้ามาดูตรงนี้นะครับ หรือถ้าในหน้าแคมเปญของคุณมันมีคอลัมน์ performance เนี่ย เราก็อาจจะเห็นในหน้าแคมเปญเลยแบบนี้ แล้วเราก็มาดูว่าแคมเปญไหนคะแนนมันต่ำกว่า 80%เราก็อาจจะเข้ามาดูได้เลย คลิกไปที่ตัวเลขตัวนั้นเลย มันก็จะเข้าไปที่ recommendation นั้นเลยพอเห็นบ้างไหมครับงั้นผมกลับไปก่อนนะ ผมจะเข้าเหมือนเดิมก่อนนะครับ แค่เล่าให้คุณฟังว่าคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้ คราวนี้ลองอีกอันหนึ่งดูว่าเขาแนะนำอะไรผม เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากจะเล่าให้คุณฟังด้วย เขาบอก add broad match keyword ตอนนี้ผมใช้แคมเปญที่เป็น search อยู่ search ของผมเน้น conversion แต่คำที่ผมใช้ผมจะไม่ได้ broad broad คือกว้าง ผมใช้แบบ phrase match หรือวลี เขาบอกว่าจะ get more conversion นะ จะทำให้มี conversion มากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย แล้วเขายังบอกอีกว่ามันเป็นสิ่งที่ recommend this recommendation is an AI essential ณตรงนี้แหละที่ผมอยากจะเล่าให้คุณฟัง สมัยก่อนเวลาผมยิงโฆษณาเนี่ย ผมจะเริ่มแนะนำให้ทุกคนทำโฆษณาโดยใช้keyword ที่เป็น phrase match ผมย้อนนิดเดียว มันต้องยาวแน่เลยวิดีโอตัวนี้ phrase match อารมณ์จะประมาณนี้ ผมเปิด keyword ให้คุณดูก่อนว่า phrase match หมายความว่ายังไง เนี่ยอารมณ์ประมาณอย่างนี้มีเครื่องหมายฟันหนูตรงนี้เรียกว่า phrase match เพราะผมไม่ต้องการให้ Google เขาเดาคำมากโฆษณาอยากให้มันตรงมากที่สุด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ conversion เนี่ย บางทีเราก็ไม่ต้อง concern มาก เราอาจจะเปิดบางคำให้เป็น broad match ได้ด้วย เช่นทำ Google Ads บริษัททำ Google Ads ให้ Google เขาเดาคำให้กว้างขึ้น เพราะอย่างน้อยเราครอบด้วย conversion อยู่แล้ว ถ้าคุณเข้าใจผมนะ ถ้าคุณ bid เป็น conversion บางทีการเป็น broad match เนี่ย ก็อาจจะทำให้ Google เขาไปใช้ AI อย่างมีประสิทธิภาพเดาคำได้มากขึ้นทำให้โอกาสจะได้ conversion ก็มากขึ้น แต่ถ้าเป็นคลิก bid เป็นคลิกผมไม่ค่อยทำ broad match เพราะคิดว่ามันกว้างเกินไป คลิกที่เข้ามามันไม่ค่อยมีคุณภาพ นี่คือคอนเซปต์เดิม คราวนี้พอได้เห็นข้อไอ้คำแนะนำตะกี้เนี่ยมันต่อยอดอีกทีหนึ่งผมไปที่คำแนะนำก่อนนะ วิดีโอตัวนี้อาจจะไม่ได้มาบอกว่าทำอะไรนะครับ แต่จะมาเล่าแนวคิดให้คุณฟังเอาคำแนะนำนั้นหายไปเลย เดี๋ยวผมไปที่บัญชีกัน ผมเอาทั้งหมดกันนะครับ คำแนะนำนี้นะครับ คราวนี้มันมีคำว่า AI Essential ด้วย ในสมัยใหม่นี้โดยเฉพาะเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทาง CEO ของ Google เขาเปิดตัว AI Mode ขึ้นมาเขาเล่าถึง AI Mode เขาอ้างถึง AI Overview Overview มานานแล้วความหมายก็คือสมัยใหม่นี้เวลาคุณ search ค้นหาบนหน้า Google เนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่เจอแค่โฆษณาของ Google Ads อย่างเดียวมันจะมีสรุปเป็น AI Overview มาด้วย เพราะว่าเขาอยากจะกลัวว่าคนจะหนีการใช้ Google ไปใช้ ChatGPT หมด งั้นอารมณ์มันก็จะเหมือนกับว่าสรุปคล้ายๆ AI เข้ามาเลย เพราะฉะนั้นใน Google Ads เขาบอกว่าโอกาสที่จะไปติดบน AI Overview เนี่ย จะเพิ่มโอกาสมากขึ้น ถ้าบัญชีโฆษณาของคุณเนี่ยมีการทำสิ่งที่เรียกว่า AI Essential และหนึ่งในนั้นก็คือไอ้สิ่งที่เขากำลังแนะนำอยู่เนี่ยฮะเปิด Broad Match ให้เพิ่มขึ้นและใช้ Conversion โอกาสที่ Google จะนำโฆษณาคุณไปแสดงคู่กับ AI Overview ของเขาก็มีมากขึ้น นี่คือ key สำคัญ ในวิดีโอตัวนี้ที่ผมอยากจะเล่าให้คุณฟังพอผมอ่านแบบนี้นะ ปกติถ้าถึงตัวนี้บางทีผมก็ทำหรือไม่ทำแต่ในสมัยใหม่ถ้า keyword ตัวนั้น ผมคิดว่ามันโอเคที่จะทำ broad match ผมก็จะทำเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีคำว่า AI Essential มาเกี่ยวข้องด้วย เป็นพื้นฐานเพื่อเราจะต่อยอดในการที่แสดงโฆษณาบน AI Overview ได้ นะครับผมก็จะมาเปิดดูก่อนเขาบอกเออทำให้เป็น broad match ไหมผมก็ไปดูก่อนกด view recommendation ดูว่าคำนั้นคือคำอะไร เขาบอกแคมเปญผมมีแคมเปญหนึ่งเรื่องการตลาดออนไลน์ ตอนนี้ผมใช้คำว่า agency การตลาดออนไลน์อยู่เป็น phrase match แบบนี้ เขาบอกให้เปลี่ยนเป็น broad match อ่ะคำนี้ผมโอเค ผมคิดว่าคำนี้โอเค สามารถจะเปลี่ยนเป็น broad match ได้ด้วย สิ่งที่ผมทำผมก็กด apply ได้เลยตรงนี้ครับ เอเจ้าเราไม่ต้องไปทำแคมเปญแล้วก็ไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เลย เขาฉลาดพอเขาไปทำให้เลย ผมกด apply ตัวนี้ เขาก็จะไปปรับปรุงเปลี่ยนให้เลย ถ้าผมจะเข้าไปดู ผมเข้าไปดูนะ ดูที่มันมามันเป็นอย่างนั้นไหมการตลาดออนไลน์ตัวนี้ ผมก็ไปดู keyword แค่เผื่อคุณยังไม่เคยทำนะฮะ ผมเลยมา ผมก็จำไม่ได้แล้วตัวไหนนะ เนี่ยแถวๆนี้มั้ง การตลาดเองเขาเปลี่ยนเป็น broad match ใช่อะไรแถวๆนี้นะครับ เขาทำให้เลยนะครับ งั้นมันก็แค่อยากจะทำให้คุณเห็น flow ว่าเออ การใช้recommendation มันใช้ยังไงแล้วมันทำงานยังไงนะครับ แต่วิธีการอ่านค่าเนี่ยมันตอบยากเพราะว่ามันแล้วแต่หน้าจอของแต่ละคนนะครับ แต่แค่อยากจะเน้นเรื่อง ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณอยู่ใน stage ที่ทำ conversion อยู่แล้ว เปิด broad match ในสมัยใหม่ ผมคิดว่ามันน่าจะดี อย่างน้อยมันมีโอกาสที่ทำให้โฆษณาเราไปติดในตำแหน่งที่มากขึ้นคือ AI Overview นั่นเองนะครับ ถ้าคุณเข้าใจ AI Overview นะครับ หรือถ้ายังไม่เข้าใจอาจจะ search หาดูหรือดูในวิดีโอที่ผมเคยเล่าให้คุณฟังก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีแบบนี้ งั้นผมก็จะไล่ดูอะไรแบบนี้ บางอันผมก็ไม่ทำครับ Merchant Center ผมเคยทำแล้วเป็น Google Shopping แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว เขาก็แนะนำมาผมก็ไม่ทำ นะครับ ผมก็อาจจะยังไม่ทำอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ไล่ดูแบบนี้ ส่วนใหญ่ Budget ก็ยังไม่ทำเห็นไหมครับ Add new keyword ก็บางตัว add บางตัวก็ไม่ add แล้วแต่ว่า keyword นั้นมันกว้างหรือแคบ พอเห็นภาพไหมครับ Improve Performance Max เขาบอกว่าให้มี conversion มากขึ้นเนี่ยเขาก็ recommend ให้เพิ่ม ad set เข้าไป อันนี้อย่างเงี้ยผมสามารถทำได้เดี๋ยวผมก็ไปคุยกับทีมให้เขาทำเพราะเขาเห็นว่า ad 2ตัวนี้มันยังไม่ excellent ถ้าดูอย่างนี้นะครับถ้าดู view recommend เนี่ยเราก็เข้ามาดูว่าเขากำลังบอกอะไรเรา เราเข้าไปดูเลยก็ได้ view สมมติไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น สมัยใหม่นี้เขาก็ฉลาดระดับหนึ่งนะฮะ เนี่ยเขากำลังบอกโฆษณาที่ใน ad set อะไรสักอย่างหนึ่งของผมเนี่ยมันไม่ excellent เขาอยากให้มัน excellent ให้เพิ่ม ad เข้าไปเห็นไหมครับงั้นวิธีก็คือคุณมาค่อยๆไล่แล้วก็อ่านดูแล้วทำความเข้าใจ แต่เน้นก่อนไม่ใช่ทุกตัวต้องทำเอาที่ตัวที่เหมาะสมก่อนแต่อย่างน้อยมันเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยคุณได้ดีเลยเพราะเขาใช้ AI ในการเรียนรู้ ผมได้ 97.2%ในวันนี้อีก 14 วันข้างหน้ามันจะ drop ลงก็ได้ มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับนี่เป็น อย่าเรียกยังไงเดียไม่ใช่วิธีเป็นวิธีการใช้ recommendation นะครับ แล้วก็อยากจะชี้ความสำคัญของ AI overview มากขึ้น เพราะงั้นการที่คุณจะปรับปรุงสมัยใหม่ ถ้าคุณอยู่ในขั้น Advanced แล้วเนี่ย ควรจะทำ conversion แล้วก็เปลี่ยนแคมเปญของคุณ เริ่มมี PMax Performance Max อีกแคมเปญหนึ่งมี Demand Gen อีกแคมเปญหนึ่งแล้วก็ ใช้ conversion เปิด broad match เพิ่มมากขึ้น ก็จะรองรับการเข้ามาของ AI Overview ของ AI Mode ที่ CEO ของ Google เขาเล่าให้ฟังในงานนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่เป็น วิธีคร่าวๆเล่าถึงเกี่ยวกับ recommendation ของ Google Ads นะครับ หวังว่าพอจะเห็นภาพนะครับ ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ออกมาทุกอาทิตย์ครับ โดยเฉพาะ Google Ads ถ้าคุณสนใจ กดติดตามได้เลยครับ